เตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์สำคัญอย่างไร ก้อยบอกเลยว่าจริงๆแล้วสำคัญมาก หลายคนนี่คือจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเตรียมตัวก่อน แต่พอท้องแล้วจะมาบอกว่าเฮ้ยมีอะไรให้ฉันกินบำรุงบ้าง มีอะไรให้ฉันโดบบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วผิดคนท้องห้ามโดบกินครบห้าหมู่แล้วก็หลากหลาย แต่อย่าไปโดบอะไรซ้ำๆ เพราะมันจะเสี่ยงลูกแพ้ฉะนั้นการบำรุงที่ดีคือเขาบำรุงกันก่อนตั้งครรภ์เริ่มค่ะหนึ่งครูก้อยบอกเลยว่าถ้าเรามีการเตรียมตัวดี โอกาสที่เราจะแท้งหรือเกิดท้องลมจะน้อยลง ท้องลมคืออะไรคะครูก้อย ประจำเดือนขาด เทสเจอขึ้นสองขีด พอไปอัลตราซาวด์ช่วงประมาณหก week เจ็ด week ไม่เจอตัวเด็ก เจอแต่ถุงตั้งครรภ์แต่ข้างในไม่มีตัวเด็ก ไม่มีตัวอ่อนอยู่ ไม่เกินไตรมาสแรกคือไม่เกินเดือนที่สามก็จะหลุดพรวดออกมา ถ้าใครหลุดพรวดออกมาเองเขาเรียกแท้งครบ ใครแท้งปุ๊บปล่อยเลยแท้งอีกค่ะ ร่างกายมันยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งรีบท้องค่ะ รู้ว่าสามีสเปิร์มดีน้ำยาดี แต่ไข่เรายังไม่พร้อมมดลูกยังไม่พร้อมต้องเบรกก่อนนะคะอ่าต่อไปค่ะ การที่เราเตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์สามารถป้องกันการให้กำเนิดทารกที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ เป็นดาวน์ซินโดรมพูดง่ายๆนะคะ และการบำรุงร่างกายนะคะ ก็จะทำให้ความเสียหายความเสื่อมถอยของเซลล์ไข่เนี่ยชะลอลดลง สาม การเตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์สามารถป้องกันทารกที่เป็นโรคทางพันธุกรรมได้เพราะถ้าเรามีการเตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์เราจะต้องไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจหาโรคที่มันจะส่งต่อไปทางพันธุกรรม เช่นทาลัสซีเมีย เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจตั้งแต่ต้นค่ะ คราวนี้ถ้าเราตรวจเราเป็นพาหะ ฝ่ายชายก็เป็นพาหะ และเป็นพาหะชนิดเดียวกัน และเป็นพาหะชนิดรุนแรง มีโอกาสที่จะส่งต่อไปยังลูกได้ ทำยังไงคะครูก้อยให้เรามีลูกได้คุณต้องทำ ICSI แล้วคัดโครโมโซม เพราะเวลาคัดโครโมโซมตัวอ่อน มันจะรู้เลยค่ะว่าตัวอ่อนตัวไหนเป็น ตัวไหนตัวอ่อนไม่เป็นต่อไปค่ะ การเตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์สามารถป้องกันโรคแทรกซ้อนขณะตั้งครรภ์ได้บางส่วนนะคะ บอกแล้วทุกอย่างไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันลดอัตรา เช่น คุณแม่ที่มีน้ำหนักเกิน คุณแม่ที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดัน คุณแม่ที่ต้องให้คีโม กลุ่มโรคพวกนี้ควรที่จะรักษาให้อาการบรรเทาทุเลาหรือให้หายขาดก่อนที่จะปล่อยตั้งครรภ์เพราะเมื่อไหร่ที่มีการตั้งครรภ์แล้วโรคเหล่านี้แทรกซ้อนขณะตั้งครรภ์อันตรายต่อทารกถึงกับเสียชีวิตในท้อง ถ้าทารกเสียชีวิตในท้องคุณแม่ก็เสี่ยงตายเหมือนกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูก้อย บอกแม่ๆว่าการเตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์สำคัญอย่างไร ต่อไปค่ะ คือการบำรุงร่างกาย บำรุงไข่ให้สมบูรณ์ การเตรียมผนังมดลูกให้พร้อม และการปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายให้พร้อม เพื่อให้การตั้งครรภ์นั้นเป็นครรภ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุด และเป็นการเตรียมถุงไข่แดง เพราะฉะนั้นการที่เรากินสารต้านอนุมูลอิสระที่มีมากในมะกรูดสดเนี่ยเป็นตัวเพิ่ม protect เซลล์ไข่ ครูก้อยก็เลยแนะนำให้แม่ๆกินเพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระโควซิทีน เช้าช็อตเย็นช็อต ถ้าแม่มีลูกยากแม่กินสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั้นสด ถ้าแม่เป็นผู้หญิงทั่วไปเตรียมพร้อมตั้งครรภ์แม่กิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำผึ้งชันโรงได้ คุณต้องการกินบำรุงเพื่อเตรียมพร้อมตั้งครรภ์กินแบบสบายๆรสชาติอร่อย บำรุงกันยาวๆนานๆ ผู้ชายก็ให้ดื่มได้นะคะ ของผู้ชายให้ดื่มสูตรนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาคงเอ่อไม่ไหวสูตรนี้นะคะเอ่อให้ผู้ชายดื่มได้เพราะว่าวิตามินซีเอ่อพวกไบโอฟลาโวนอยด์พวกนี้ก็มีผลในการทำให้สเปิร์มแข็งแรงนะ